ใช้ดีมากเลยนะคะทุกคนอันนี้คือลิปสติกเด็กเนาะ แล้วก็มาถ่ายคลิปกันนะคะอันนี้คือพี่แป้งซีบีเองเนาะ นี่ค่ะสวยไหมคะ แล้วก็จะนี่อันนี้ดีมากเลยนะคะเราเราต้องแบบพอตุ๊บตุ๊บตุ๊บเสร็จแล้วมันก็จะมีฟองวู้เสร็จแล้ว อันนี้เป็นเครื่องสำอางเองนะคะเนี่ย นี่ไม่ได้เป็นคล้ายๆคล้ายสีชมพูนะ เราเราทำให้ทุกคนดูกันดีกว่าเนาะ นี่ค่ะเขาใช้ดีมากเนาะ ไม่ต้อง ชิ้นต่อไปนะ อันนี้ดีมากเลยทุกคน อันนี้ดีมากเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราอัดคลิปกันเสร็จแล้วนะ